สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทักทายกัน กินบักม่วงจ้ะ แซ่บๆ มากินบักม่วงนำกันจ้า บักม่วงแซ่บๆ จ้า มากินบักม่วง มื้อนี้อยากกินส้มบักม่วง มาจ้า ทักทายกันพี่จ้า พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ่ได้ลงไอ้นั่นหลายมื้อ มาจ้า กินส้มบักม่วงนำกัน เอ้ย มื้อนี้คืออยากกินส้มบักม่วง มาจ้ะ บักม่วงนำกัน ใส่ตาเจ้าของซะ จ้า กินส้มบักม่วงนำกัน หอมแดง อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงจ้ะ ซอยหอมแดงใส่ มาจ้า กินส้มบักม่วงแซ่บๆ นำกัน ค่ะ มาจ้า กินส้มบักม่วงกัน กินส้มบักม่วงนำกันจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า น้ำพริกยัง น้ำปลาร้า ใส่หอม ใส่หอมแดงใส่ น้ำปลาร้านัวๆ อ๋อ มันนี่อากาศร้อน ฝนบ่ตก อากาศร้อน ฝนบ่ตก คืออยากกินส้มบักม่วง มาจ้ะ บักม่วงมากัน อากาศร้อนๆ ฝนบ่ตกจ้ะ อยากกินส้มบักม่วง มาแซ่บๆ นำกัน ครับ หอมแดง ไอ้น้ำปลาร้าต้มนัวๆ แซ่บ มากินส้มบักม่วงนำกันจ้า เอาพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ คำใหญ่ ม่วงตอนใหญ่ล้นปาก ครับ กินส้มบักม่วงนำกัน มาจ้า แซ่บ มาจ้า ส้มบักม่วงมื้อนี้แดดออกฮ้อน ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกอยากกินส้มบักม่วง คือก่อน